ใจแต่ไม่หวานน้ำฮักของคนบนใจพี่น้องเราน้องเป็นเรื่องน้องบ่เป็นซอยซอยตะกอก็เลยหักที่น้องว่ากล่าวไว้ใจเอ้ยในตัวเองแม่ห้างจังเฮาจึงได้มาต้องสู้ซาเซที่มาที่เป็นตะแดงเจ็บแต่บ่ที่บ่เจ็บบ่จะแจ้งน้องเพลงถูกคนเองบ่เป็นแม่หังยันพี่บ่จริงบ่จังบ่ได้มาบังคือกำลังพันแม่ห้างจังหัวจึงใจใจก้อยละได้ว่า โอ้น้าที่อ่านมาจากตาแม่มันกี่เปอร์เซ็นต์น้องมันเราบ่ได้เป็นของที่มันอายบ่คือปากกาน้อยที่อายมาคือจอยไปคนมาทิมตาได้ละสมแม่ห่างในต้องหาว่ามาต้องน้องเอ่ยประวัติน้องเอ่ยเพื่อนพ่อเคยผ่านพันจริงใจนั้นจะได้ ลองบอกจริงดอยโอพนักงานตรงนั้นไปเคยเนื้อฉันนี่เป็นโจกันมันขาดสิบการเอากันสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขาตอนวิธีก็นอนดอกว่าอย่าบังอย่ารอบอกขอแม่เป็นคู่ซักบอกขอกับน้องเวลาโทษน้องมีตัวคนเดียวจะไปตีบ่ห้ามเฮียเป็นบักเลี้ยวก็ตากันมาแม่พ่อมึงมาเลยก็สู้ขี้กัน โอ้นาอันไม่ห่างว่าน่ะละพาโลมาดนนะคนดีแต่สมาที่ผู้เกี่ยวเดียวมีบ้างนะเดินทางต้องพอกันมาลำอาลูกรอท่านได้ออได้ออได้ออออท่านได้ออได้ออได้ออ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  ท่านได้อจะตั้งตั้งบนหากาบ่เป็นสันแล้วมาเอาแนวกับแม่ห่างและเถิดนะ อย่าบังอย่ารอบอกขอแม่เป็นผู้สร้างขอกับน้องเวลาหัวจะน้องมีตัวคนเดียวจะไปตีบังห้ามบ่เฮียเป็นบักเลี้ยวก็ตากันมาแม่พ่อมึงมาได้ก็สู้ขี้กัน โอ้น้าอันไม่ห่างว่าน่ะละพาโลว่าโดนนะคนดีแต่สมาที่ผู้เกี่ยวเดียวมีบ้างนะเดินทางมาพอกันมาลำมาลูกรอท่านได้ออได้ออได้ออออท่านได้ออได้ออได้ออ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 อ เธอหวานร้อนให้หลงรัก เธอหวานรักให้หลงไหล เธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ช่างช่างใจ แม่จะสาวในตาสวยอ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองริมชิมได้ไหม เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่นเสียงดังอะดังปัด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 เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่นเสียงดัง อะดังปัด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  พอสาวเคยน้องยังบ่เคยหักใคร อย่าแต่ทางอายมาหลอกให้หำพอนะ หากอายหักจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาให้ยายร่วมเฮือน โอ้พ่อสาวเคยน้องยังบ่เคยหักใคร อย่าแต่ทางอายมาหลอกให้หำพอนะ หากอายหักจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาให้ยายร่วมเฮือนท่านได้ออได้ออได้ออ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 อ ข้าในอสตันตำบลนากาบ่เพนใส่แล้วมาเอาแน่ กับแม่หากเดือดนา
เอาสดสดพี่น้องค่ะ ค่ะค่ะพี่น้องค่ะจับมือได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าดึงหลานเด้อหลานให้ผู้หน่อยผู้ใจตกว่าไปโรงพยาบาลให้อยู่ไก่เด้อผู้เจ้าว่า
โรงพยาบาลบ่ได้อยู่ไกลเด้อจ้า
พี่น้องค่ะจบลงไปค่ะกับนางเอกน้อย เสียงเป็นตาสะออนไลน์น้องไอ้สักุณาพรพี่น้องค่ะฝากเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกเป็นเต้าพี่น้องชาวอำเภอปรางกูเลยเด้อจ้า
แม่สา เอากระดาษอันนั้นมาแม่
กระดาษอะไรล่ะลูกหล่ะ
อีซูซูอีซูซู
โอ้ประกาศมาอีหลาสิเป็นผู้ประกาศเตี่ย
จ้า
เอาเอฟเฟกต์บอก
ไม่เอาค่ะ
เอาว่าเอาเตี่ย เอาประกาศว่ากระดาษสิประกาศคือบอกแต่เพียงดูพี่น้องค่ะนี่ประกาศ เอาลูกประกาศว่ากระดาษ
รถ อีซูซู
ไว้ไหม
บอมใบไม้สอฤาษี5943อะไร
ไอ้บาดสีสะเกต
ศรีสะเกษ
กะเขียนตัวย่อซอสระกับกอไก่หลานข่อยกับเปียบ่ออกแล้วเนาะ
มาขยับรถด่วนค่ะ เพิ่นสิกลับบ้าน
ค่ะ รถอีซูซุนะคะบอใบไม้สอพฤษี5943ศรีสะเกษขยับรถให้ด่วนนะคะถ้าจะบอกแฟ้วไประวังล้อเจ้าเสียนะคะ เอาลูกหล่ะเดี๋ยวเอาเงินกับพี่น้องหรอกค่อยวัดรายงานตัวภาษารายงานตัวนะเจ้าเปล่าเงินเดี๋ยวให้หลานรายงานตัวแป๊บนึงนะอีเมียค่ะ เอาไม่ยังล่ะมันคือตุ๊กตาไทยล้านไทยล้านคอย ลูกหลานบอกกับพี่น้องนะลูก
เทส ค่ะน้องอายสกุณาพรเสียงหกค่ะ อยากบอก ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักแพงที่ให้อีหลากับหมอลำเสียงวิหคเด้อจ้า ขอเสียง FC น้องอ๊ะอายแน่จ้า ขอบคุณค่ะ เอาเงินต่อก่อนนะคะ
เอา <laughs> อ่ะพี่น้องคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมโชว์ช่วงที่สองมวนๆได้เลยค่ะ